ขนมของลูกมาใหม่นะคะ เป็นวัฟเฟิลข้าวหอมมะลิอบกรอบนะนี่เขาบอกว่าไม่เติมน้ำตาลนะคะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์นะคะ มีเพิ่มวิตามินด้วย แล้วก็ปราศจากกลูเตนทำจากผักและผลไม้ธรรมชาตินะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เราแบ่งใส่โหลใส่ขนมไว้นะคะ จะได้หยิบง่ายนะเดี๋ยวพี่โอ้รับมับเลยนะ อือหืออร่อยไหมอ้าวกินแล้วสดใสเลยเหรอกินแล้วร่าเริงเลยเหรอ อร่อยเหรอ โอ้โห กินแล้วมีแรงเลยเหรอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ไหนแม่ขอชิมมั่ง แม่ขอชิมมั่งขอชิมหน่อยนิดนึง นิดนึงนิดนึง ขอชิมหน่อยนิดนึง นิดนึง ไม่แบ่งเหรอโอ้โหแบ่งหน่อยแม่ขอชิมหน่อย ชิมหน่อยนิดนึงนิดนึงค่ะนิดนึง นิดนึงแอนนาถือไว้ <laughs> หอมมากเลย หอมผักผลไม้จริงๆแล้วก็ไม่หวานด้วย กลัวแม่แย่งกลัวแม่แย่ง แม่บีบมานิดเดียวเองกลัวแม่แย่งกลัวแม่แย่งอะ